เจ็ดที่นั่งนะ อินโนวา เมื่อก่อนนะ ผมได้รถ รถล็อตมาเนาะ คือรถล็อตอ่ะผมซื้อแล้วผมบอกเลยนะรถล็อตแต่ละคันผมไม่ได้ซื้อเหมา แล้วให้มันค้าแบบว่ามันจะมี ดีบ้างไม่ดีบ้าง ชนบ้างไม่ชนบ้าง ไม่เยอะบ้างไม่น้อยบ้าง ผมไม่ซื้อ ผมคัด คือคอนเซปต์เอคาเป็นไง ผมไม่เสียคอนเซปต์แน่นอน รถสวยดีนะครับนะ ตอนที่ได้อินโนวามาสิบกว่าคันตอนนั้นนะครับ ผมขายแป๊บเดียวในเวลา สองสาม เดือน หมดเลยสิบกว่าคัน แต่คันเนี้ยผมบอกเลยว่ารถสวยมาก ปี สองพันยี่สิบ อันนี้ไม่ใช่รถล็อตด้วย ไม่ใช่รถล็อตด้วยนะครับนะปี สองพันยี่สิบ ตัว V หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท พี่ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เป็นเครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะครับ ตอบโจทย์มากๆ ตอบโจทย์มากๆ ใช้งานนะครับ ใครใช้ทางไกลทำทัวร์หรือไปเชิงพาณิชย์นะครับ หรือว่าเป็นรถครอบครัว ผมแนะนำเลย นะครับ ผมแนะนำเลย มันไม่ใหญ่มากไม่ คือมันเป็นไซส์กลาง นะครับ ไซส์กลาง แล้วเบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะครับ นี่ เจ็ดที่นั่งผมมีเข้าใหม่เยอะนะครับ เดือนที่แล้วผมปล่อยเจ็ดที่นั่งเยอะมากนะครับ เยอะมาก